สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรามาที่สถานีตำรวจภูธรปะนาเระ จังหวัดปัตตานีนะครับ มาติดตามคดีเกี่ยวกับฉ้อโกงทางออนไลน์ ก็มีคดีตัวอย่างนะครับ ซึ่งเกิดบ่อยมากนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ อยากจะให้กระจายความรู้นี้ไปสู่พี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับ คดีนี้ผู้เสียหายได้รับโทรศัพท์นะครับ จากหญิงคนหนึ่งอ้างว่าเป็นตำรวจนะครับ แจ้งมาว่าผู้เสียหายนี่มีเงินในบัญชีที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด ก็มีการพูดจาหว่านล้อม ให้ผู้เสียหายกลัวนะครับ จนต้องโอนเงินเพื่อให้เขาตรวจสอบนะครับ คนร้ายนี่หลอกให้เรากลัวนะครับ นี่คือหลอกให้เรากลัว คนร้ายก็เชื่อนะครับ เพราะว่าตัวเองบริสุทธิ์จริงๆ ไม่เคยข้องเกี่ยวกับยาเสพติดเลย เชื่อใจนะครับ ก็เลยโอนไปจริงๆ ทั้งสิ้นนะครับ 4 ครั้ง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 74,000 บาท โดยคนร้ายอ้างว่าโอนไปเพื่อตรวจสอบ ถ้าตรวจสอบบริสุทธิ์จริงแล้ว ก็จะโอนคืน แต่เมื่อโอนไปแล้ว จนหมดบัญชีนะครับ เมื่อตรวจสอบเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะโอนคืนให้ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเราด้วยว่า เงินนั้นบริสุทธิ์แล้วนะครับ ไม่ผิดกฎหมาย เมื่อผู้เสียหายก็เชื่อดีใจครับ หลังจากนั้นก็มาดูเงินตัวเองในบัญชี เงินไม่คืนมาเลยสักบาทเดียวนะครับ ทำให้สูญเสียเงินไปทั้งสิ้น 70,000 บาทเศษนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่มีหน่วยงานไหนของทางราชการ ที่จะสั่งให้ประชาชนนะครับ โอนเงิน หรือแจ้งว่ากระทำผิดทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ทาง Facebook นะครับ ทางไลน์ เคสนี้เหมือนกันครับ พูดคุยเสร็จก็มีไลน์ด้วยนะครับ มีคนจริงๆเลย เป็นผู้หญิงแต่งตัวเป็นตำรวจหญิงเลยนะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีหน่วยงานไหนไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ปปง ปปช การไฟฟ้า กรมที่ดินทุกหน่วยงานราชการนะครับ ไม่มีการทำธุรกรรมทางการเงิน กับประชาชนทางออนไลน์นะครับ ถ้ามี ใครอ้างแบบนั้นนะครับ ท่านไม่ต้องไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อไม่โอนไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ มิจฉาชีพแน่นอน100%แต่ท่านควรที่จะเอารายละเอียดนั้นไปแจ้งความนะครับ อย่านิ่งเฉยนะครับ ทาง ตำรวจก็จะได้ดำเนินการหาทางป้องกันต่อไปนะครับ เคสนี้ พี่น้องต้องสูญเสียเงินไป 74,000 บาท อย่างง่ายดายนะครับ เพราะความกลัวนะครับ อย่างนั้นต้องไม่กลัวนะครับ ต้องไม่กลัวไม่เชื่อไม่โอนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ